ผมก็ถามเขาตั้งแต่แรกแล้วว่ามึงคิดจะปฏิวัติเปล่าเขาบอกผมไม่คิดนะพี่
เพราะฉะนั้นที่พลเอกประยุทธ์ไปปฏิวัติท่านก็ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้
ผมต้องพูดถึงประเด็นว่าท่านเคยพูดครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าท่านท่านมีความรู้สึก ว่า ผมไม่ได้คนที่ปฏิวัติมา
ก็ใช่
คนปฏิวัติมาอยู่ที่นี่
ใช่
ชี้ไปที่ท่านนายก
อ่า
ท่านนายกผมเอง
ใช่ก็ท่านนายกก็ทำเอง ทำเองวันวันปฏิวัติวันไหนผมยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
เวลาไม่รู้ไม่รู้จริงๆผมก็พยายามถามเขาว่า
อืม เออถามเขาว่า
เขาก็ไม่บอกเขาไม่บอก
หมายถึงก่อนที่จะปฏิวัติ
อ่าก่อนก่อนปฏิวัติ
ตอนนั้นมันลือกันลือกันเพราะตอนนั้นมีการชุมนุม
อ่าหรือกันหาใช่ใช่
เออ
ก็นายก
ท่านก็ได้พยายามจะถามแล้ว
แต่นายกเขาไม่ไม่ได้มีความคิดนะที่จะปฏิวัตินะ
มาถึง อืม
ที่คุยกับผมนะครับ
อืมอืม
ก็มีความคิดจะปฏิวัติ
แล้วพอยังไงคือท่านไม่ไปเกี่ยวข้องกับการวางแผนปฏิวัติเลย
ไม่ไม่มีผมไม่เกี่ยว
ท่านเล่าเบื้องหลังได้ไหมว่าคือตอนนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวผมไม่
แล้วหลังปฏิวัติท่านก็เข้ามาร่วมไง
เอาก็ก็ ท่านนายกให้เข้ามาช่วย
อืม
มาช่วยมาตั้งผมเป็นที่ปรึกษามาเป็นอะไร
อืม
กับอนุพงศ์อะไรกันนะ
อืม
แล้วก็เอาคุณสมคิดมาช่วยเอาใครมาช่วย
อืมอืม
มาช่วยทางด้านเศรษฐกิจอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่า
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวจริงๆไม่ใช่ตัวขัดแย้งกับเขาด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ไม่ไม่ใช่ผมไม่ คือความขัดแย้งเนี่ยมันอยู่ที่ พรรคการเมืองนะครับแล้วก็คนที่
อืม อืม
คนข้างนอกก็ไปร่วมด้วยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
คือถ้าปล่อยให้เป็นเรื่องของพรรคการเมือง
อืม
ที่จะไปด้านกันก็ไม่มีอะไร
อืม เออเพราะฉะนั้นก็ ก็คือน้องชวนให้มาช่วย
ครับ
เท่านั้นเอง
มาช่วยในการบริหารประเทศ
อืม ซึ่งตอนแรกที่ท่านเข้ามาเนี่ยท่านดูแลกระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหม
ยุคแรกนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อ่า อ่า
ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่
แต่พอมีการปรับคำตรี ท่านน้อยใจไหม
ไม่น้อยใจผมเป็นคนบอกท่านเองว่าผมไม่ทำ
คือท่านไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประยุทธ์เป็นเอง
อ่าอ่า
ท่านดูแลกตชเองพลเอกประยุทธ์ประวิตรไม่ได้ดู
อ่า ไม่ดูดูผมจะไปดูเรื่อง เรื่องเรื่องน้ำเรื่องอะไรเรื่องที่ดินเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ดูกระทรวงอื่นๆที่ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ
อืมอืม
เพราะผมผมก็ไม่ได้มาทำเรื่องนี้ก็ปล่อยให้นายกบอกให้นายกทำ
อืม
เท่านั้นเอง
หมายถึงว่าพลเอกประวิตรบอกพลเอกท่านนายกเอง
ผมผมบอกเองครับ
ไม่ได้บอกว่าถูกลดบทบาท
ไม่ไม่มีไม่มี
แล้วเป็นเรื่องบาดหมางอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เอา
ไม่มี
คนนอกเขาไปมองอย่างนั้นไง
โอ้ไม่มี ไม่มีแล้วครับโอ้งั้นผมจะอยู่มันได้สี่ปีเหรอ
อืม
อยู่กับนายกอ่ะ
อืม
ผมไม่มี
อืม
ไม่มี ไม่มีคนไม่ แล้วคือท่านนายกกับผมเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ร้อยตรี
อืม
แล้วก็อยู่บ้านเดียวกันมาอยู่กันแล้วผมก็ดูแลเขามาอะไรก็มาช่วยกันช่วยกันเหลือช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด
อืม
นะครับก็ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่ได้โกรธกันเลยทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
หมายถึงว่าอยู่ เพียงแต่เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองกัน
ไม่คุยเรื่องการเมือง
เรื่องพรรคการเมืองไม่คุย
ไม่คุย
เพราะฉะนั้นที่พลเอกประยุทธ์ไปปฏิวัติท่านก็ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้
หลังจากนั้น ก็ไม่ได้ถามเหรอ
ถามว่าไง
เฮ้ยปฏิวัติทำไมอะไรเงี้ย
เอาผมผมก็รู้ว่าผมก็ผมก็ถามเขาตั้งแต่แรกแล้วว่ามึงคิดจะปฏิวัติเปล่าเขาบอกผมไม่คิดนะพี่ เขาบอก
เขาก็ไม่บอก
เขาไม่บอก
ปฏิวัติอาจจะบอกใครไม่ได้ก็ได้
อ่าเขา เดี๋ยวถูกจะถูกจับ
เออหลังจากนั้นก็ได้ก็ได้คุยเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมเพราะอะไรยังไงไม่เคยคุยกันเลยเหรอปฏิวัติ
ก็มันก็เราก็เห็นอยู่แล้วสภาพมันบ้านเมืองมันไปไม่ได้
อืมอืม
มันสองฝั่งสองฝ่าย
อืม
มันทะเลาะกันมันตีกันอะไรเงี้ยทุกวัน
อืม
นะครับ
อืม
มันไปไม่ได้